เพื่อขอทราบข้อมูลนี้นะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 25 วันศุกร์ที่ 25 เราได้เริ่ม ยุทธการจับกุม คนแรกคือนายณัฐวุฒิหรือเอ็มแก่นสาร นะครับพร้อมด้วยยาไอซ์จำนวนหนึ่งนะครับอาวุธปืน FN นาโต้หนึ่งกระบอกนะครับ จากการสอบสวนนาย ณัฐวุฒิหรือเอ็มเนี่ยก็รับสารภาพนายณัฐวุฒิ นะครับ รับสารภาพว่าได้ร่วม กลุ่มโดยมีนายดุลเนี่ยนายดุลบารมีเป็นหัวหน้านะครับตั้งกลุ่มค้ายาไอซ์ย่านนี้ จึงได้ขยายผลไปจับกลุ่มนายอดุล อยู่ย่านรามอินทรากับภรรยา นางสาวปอนยกมือนะครับ ได้ที่ห้องพักพร้อมกับอาวุธปืน พบและก็ยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งนะครับนายอดุลก็รับสารภาพว่าได้ร่วมกับ กลุ่มของตนเองก็มีตนเองนายอดุล นายณัฐวุฒิหรือเอ็ม และนอกจากนี้ก็มีนายณัฐพลหรือก๊อฟนายจักริดหรือหนูซึ่งอยู่ในนี้นะครับยกมือให้นายณัฐวุฒิหรือก๊อฟยกมือ นะครับนายจักริดหรือหนูยกมือนะครับกลุ่มนี้ร่วมกันค้ายาไอซ์ โดยรับยาไอซ์มาจากคนดำแล้วก็ปล่อยขายอีกทอดหนึ่งนะครับเราก็ได้ทำการสั่งของจากคนดำ รายแรกก็สั่งจากนายไมเคิล ยกมือไมเคิล ไมเคิลนะครับก็ได้ ยาไอซ์มาอีก โคเคนและยาไอซ์โคเคนมาอีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ขยายผลต่อไปจับนายปีเตอร์ ยกมือ ปีเตอร์ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็มีภรรยาคนไทยแล้วพูดไทยได้แล้วก็ สมัครเป็นนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะ สามารถที่จะ อยู่ในประเทศไทยได้ในระยะยาวได้นะครับแล้วก็ขยายผลไปตรวจค้นบ้านของ ชาลีก็อยู่ในเคยร่วมสัมผัสกับ กลุ่มแก๊งนี้ด้วยแต่ไม่พบของกลางแต่นายชาลีก็รับสารภาพว่าเคยได้ร่วมกระทำความผิด